นี่แหละพระสงฆ์เขาพูดไว้เลยนะใครอย่ามาเลอเลิศบ้านรัตนานะ
อ้าวเลอะเลือดบ้านเจ๊ไม่ได้เหรอจ๊ะ
เขาพูดกับตำรวจไว้เยอะ
หรอ แล้วแล้วจะ
ตำรวจรับฟังกันหมดเลย
แล้วเจ๊จะเจ๊ว่าหนูควรจะทำยังไงกับเจ๊จุกดีเนี่ย
ฮะ
เขาบอกว่าเขาขอยืมตังค์หนูซื้อขนมให้น้องสาวเขาหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเขาจะยืมเธอทำไมล่ะ
เขาบอกว่าเขาเขายังไม่ค่อยมีเงินเขาไปซื้อปลาส้มหมดเลย
โอ้ยไม่ไม่ใช่เช่นนั้นเลยนะบ้านเรา
จริง
เป็นคนมั่งมีหมดเลยพระพระสงฆ์รู้เรื่องหมด
เนี่ย เนี่ยไปยืมไปยืมเงินหนูมาเนี่ยหนูไปซื้อขนมมาให้เนี่ย
เฮ้ย เธอจะไม่
หนูใจดีไหม
อืม
เนาะหนูใจดีเนาะ
นี่แหละพระรู้เรื่องหมดใครเป็นยังไงกับเราอะ ชีวิตจริงรัตนาไม่เคยไร้กาจกับใครเลยนะ ตำรวจพูดกับเราเยอะเลย พระสงฆ์ก็พูด
เจ๊เจ๊เดี๋ยวหนูให้เจ๊จุกยืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
พอเจ๊จุกเข้ามาเจ๊เจ๊ทวงเงินให้หนูได้ไหม
ฮะ
เจ๊ทวงเงินให้หนูได้ไหม
ทำทำเธอทำไมไม่พูดกับเขาล่ะ
พูดว่าอะไรคะ
ตำรวจให้มาพูดเลยส่วนกลางไงพูดเยอะ
บอกว่ายืมเงินยืมเงินไปก็ต้องคืนด้วยอ่ะ
โอ้เฮ้ยเขาจะยืมเธอเหรอ
เนี่ยเขายืมยืมหนูซื้อขนมปังให้เจ๊ต้อยเนี่ย
ชีวิตจริงบ้านเราเป็นคนมีเงิน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงขายของเต็มบ้าน
มีขายขนมด้วยไหม
เยอะแยะไปหมดเลยใส่ลุงจิ๊ดทำพิธีกันหมด
หรอ งั้นเดี๋ยวหนูต้องไปไปถามเจ๊จุกแล้วมายืมเงินหนูทำไมเนี่ย
ใครเขาจะยืมเธอล่ะ
เนี่ยเจ๊จุกเขาบอกว่า
บ้านฉันน่ะมีเงินเป็นอย่างนี้เลย
โอ้หรอเยอะหรอ
รู้ตัวดีหมดเลยพี่โนดคุยกับตำรวจไว้เยอะ
เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่บ้านเราขายของเต็มเลย
อืม หรอ
พระสงฆ์บอกใครมาพูดยังไงให้มาบอกกับผมไปคุยกับตำรวจกันเยอะเลย
อืม
ตำรวจถือปืนกันเลย
เจ๊อ่ะยื่นมือมาจ้ะกินขนมปังหน่อย
พี่ พี่โนดนี่แหละ
เจ๊เจ๊
โอ้ย
เจ๊สนใจหนูหน่อย
เราเป็นน้องพี่โนดอะไรเออเธอทำไมไม่ทานนะ
เอา
บ้านเราชีวิตจริงบนบ้านเต็มเลยของเยอะเลย
อ๋อเจ๊จะรอของขนมจากบนบ้านเจ๊ใช่ไหม
อืม
ว่ายังไง
เจ๊จุกโจสนานะ เป็นเหตุพระสงฆ์รู้เรื่องหมดเลย
ตอนนี้ฝนตกหนักเลยที่บ้านเราเนี่ย
เหรอ
ใช่จ้ะ ผ้าที่ซักไว้ก็เปียกอีกแล้ว
ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะไม่มี
เสียงหนูพ่อไหม
บุคคลอะไรมาดูพระสงฆ์เขาพูดเลยนะ
เจ๊เจ๊ เจ๊พูดเรื่องเดียวกับหนูป่ะ
อวยพระพร อวยพระพรให้พระฟังเลย
อ๋อเหรอ
เขาพูดกันอย่างจริงจังและจริงใจหมดเลย
เจ๊อะขนมปังจ้ะ
แล้วเธอทำไมไม่ทานล่ะ
น้าไม่หิวใช่ไหมหนูจะได้เก็บไว้ก่อนให้น้าหิวแล้วค่อยกิน
มาทานนิดหน่อยก็ได้ไหม
นิดหน่อยหรือหรือหมดเลย
โอเค
รับจ้ะ
บ้านเรานะชีวิตจริงอะพระโดนจิตใจหมดเลย
โดยจิตใจเรื่องอะไรจ๊ะ
เขาสวดเป็นพิธีให้ฟังกันเลย
อืม
เขาพูดกับพี่โนดเยอะเลย
โหขนมปังน่าอร่อยจังเลย
บ้านเราอะชีวิตจริงขายของบนบ้านเต็มเลย
แล้วขายขนมแบบนี้ไหมจ๊ะ
เยอะแยะเลย
มีเหรอ บ้านเจ๊ขายเบเกอรี่ด้วยเหรอ
ใช่ ทุกอย่างในบ้านอะ
หรอแล้วขายแพงไหม
ตำรวจนะฟังกันหมดเลยใครมาเลื่อนเลือบ้าน ผมเป็นเพื่อนกับมโนด
ขายแพงไหมบ้านเจ๊ขายขนมแพงไหมจ๊ะไม่แพงเหรอจ๊ะ
ไม่แพง
แล้วแล้วแบบมีการติดได้ไหม หมายถึงว่าซื้อไปแล้วจ่ายเงินทีหลังอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า
เขาไม่มีวิธีการแบบนี้เลยอย่างนี้เขาจะไปพูดให้ให้ตำรวจฟังกันเยอะเลย
เอ้าแค่ติดเงินนี่ตำรวจจับเลยเหรอ
อืมเขารับฟังกันหมดเลยเพื่อนพี่โนด
หรอ หรอ มีเงินน้อยอ่ะแต่อยากซื้อของเยอะๆอะได้ไหมอะเจ๊
คือไม่ต้องมาคิดอย่างนี้หรอก
<laughs> ช่วย
บ้านฉันน่ะเป็นคนมั่งมี
แล้วก็ช่วยกันหน่อยได้ไหมเล่า
ไม่ช่วยหรอก
อ้าว ได้ข่าวว่าเจ๊เป็นคนมีน้ำใจไม่ใช่หรอ
บ้านก็ เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดาในยมโนด ถือปืนทุกคนเลย
โหขนมปังท่าทางอร่อยนะเนี่ย
แล้วเธอทานยัง
ยังอะจ้า
ชีวิตจริงบ้านเจ๊ไม่ได้เป็นเช่นนี้เลย
เป็นยังไงอะเจ๊
หลวงพ่อสงฆ์ก็มาคุยกันหมดเลย
มายังพระส่งมายัง
เขามาคุยเอาส่วนรวมหมดเลยให้ได้ยินเลยบ้านรัตนาเป็นที่สั่งทั้งบ้าน
มา มาเมื่อไหร่จ๊ะพระสงฆ์
เฮ้ยมาเวลานั่นน่ะ
เวลาไหนจ๊ะ
มาสวดในบ้านเราเยอะเลย
หรอ โอ้โหอร่อยน่าดูเลยมีก้อนหนึ่งนะมีมีอีกนะซื้อมาให้เจ๊หลายก้อนเลย
เธอเธอทานเธอนะ
อืม
ว่าบ้าน ชีวิตเราดีเลิศเลย
เนี่ยพี่พี่ไก่พี่ไก่เขาฝากให้ซื้อขนมปังให้เจ๊ต้อยกินเนี่ยพี่ไก่เขาบอกเขารักเจ๊นะ
อืม
รู้รู้จักไหมพี่ไก่อะจ๊ะ
เธอพูดถึงใครล่ะ
พี่ไก่อะเขาบอกเขาเป็นคนที่รักเจ๊มากเลยซื้อขนมให้เจ๊กินหน่อยได้ไหมน้องจอยเขาบอกแบบเนี้ย
อืม เธออย่ามาแต่งเรื่องนะ
<laughs> จริง เรื่องจริง
บ้านเราอะนะพระสนสนใจมากเลย
หรอ
คุยเป็นส่วนตัวหมด
โอ้ยแล้วมีพี่อีกหลายคนเลยนะเจ๊ต้อยเขาฝากเงินมาให้หนูซื้อขนมให้เจ๊ต้อยเนี่ย
เขาให้เงินมาแล้วเหรอ
ยังสิเขาบอกเขาเดี๋ยวเขาจะให้นะ
อืม
อืม
ไม่ต้องพูดหรอกบ้านเรามี
อ๋อบ้านบ้านเจ๊มีเหรอ
เจ๊จุกเจ้าสนามดาวในมโนดจัดการทุกอย่าง
เจ๊จุกยังมายืมเงินหนูซื้อขนมให้เจ๊กินอยู่เลย
โอ้ยเขาไม่ยืมหรอกเจ๊จุกเราเป็นพยาบาล
เฮ้ยเอ้าตกลงเจ๊จุกเป็นพยาบาลหรือเจ๊จุกเย็บผ้าเนี่ย
อืม
ยังไงเนี่ย
ทุกอย่างในบ้านน่ะใครไปเลยเลิศไปบอกบอกส่งให้เทในวัด
โอ้โห เจ๊จุกเก่งเนาะเป็นทั้งพยาบาลเป็นทั้งเย็บผ้า
ใช่
โอ้โห
แต่ลุงจิตนะรู้เรื่องกันหมด
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องไปแซวเจ๊จุกเนี่ยแล้วเป็น superwoman แล้วเนี่ย
ไม่ต้องแซวหรอกมีตำรวจจะจับคุณนะ
อ้าวหนูแซวเจ๊จุกตำรวจจะมาจับอะไรหนูล่ะหนูคุยเล่นกันน่ะ
ไปไปยุ่งกับบ้านเราส่วนตัวนะเขาพูดกันน่ะ
โอ้ เจ๊จุกเขาคุยเล่นได้เจ๊จุกเขาน่ารัก
ไม่คุยเล่นกับใครแล้วนะบ้านเราอ่ะ
เขาโอ้ยเจ๊จุกเขาขี้เล่นนะ
ไม่ขี้เล่นละ
จริง
พระสงฆ์จัดการหมดในบ้าน
เขาชอบเจ๊จุกเขาชอบแหย่หนูเนี่ย
เขาจะแดดหน้ามึงได้ไงไม่รู้จัก
เขาไม่ได้แหย่หน้าหนูเขาแหย่เขาแหย่เล่นกับหนูหยอกล้อกันนะรู้จักไหมหยอกล้ออ่ะ
ไม่รู้จัก
เอ้า
อย่าพูดอย่างนี้นะตำรวจจะมากันเป็นแถวเลย
อ้าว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 อย่าอย่าอย่าขู่หนูนะขนมนะของขนมของหนูอยู่ในมือนะเนี่ย
บ้านเราอะขนมเต็มเลย
โอ้ยแล้วเอาขนมหนูมากินเนี่ย
แล้วให้มาทำไมอะเนี่ย โอ้โห
อ้าวอ้าว
พระสงฆ์สวดเราเยอะเลย
มีอย่างนี้ด้วย
นี่แหละเขาจะไปคุยกับตำรวจกันเยอะเลย
มีขู่หนูอีกเหรอ
ใช่สิเธอเป็นใครมาจากไหนมาคูรัตนาอย่างเงี้ย
เอา เอา เอามาให้ เอามาให้แล้วมาขู่หนูหาว่าหนูขู่เจ๊อีก
ก็ใช่ที่บ้านเราขายของเต็มบ้าน
คุยคนละเรื่องเดียวกันอีกแล้วเรา ยังไงดีนะ
พูดไปเถอะพระจัดสรรโดยอัตโนมัติ
หล่อจ๊ะ
ตำรวจก็เยอะแยะเลยถือปืนกัน
วันนี้ไม่มีน้ำหวานนะ
นี่เพลงเพราะนะ
จ้ะ อยากฟังเจ๊ร้องจังเลย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาร้องดีจังเลย
หรอ
เนี่ยพระโดนใจเรามากเลยนะเนี่ย
สนใจเรื่องอะไรจ๊ะเจ๊
นี่แหละคริสตังที่แท้จริง
หรอ
บ้านเราอ่ะโอ้โหจริงๆกูลดีมาก
อืม
พูดกันทุกคนเลยนะตำรวจ
หรอตำรวจบอกเหรอจ๊ะ
ตำรวจ เพื่อนพี่โนนเนี่ยมันนั่งฟังกันในบ้านเต็มหมด พระสงฆ์ก็รู้ด้วยใคร หน้ายังไงไปบ้านรัตนานะเขาคุยให้ตำรวจฟังกันหมด
หรอจ๊ะ
ตำรวจก็ถือปืนแอบยิงคนอ่ะ
ขนมปังนิ่มดีไหมเจ๊
นิ่มเนี่ยเธอเธอทาน
เนาะ
เนี่ยบ้านเจ๊ชีวิตจริงขายของบนบ้านเต็มเลย
มีมีขายเบเกอรี่ไหม
สารพัดชนิดเลย
อ๋อ
ตำรวจมัน เพื่อนพี่โนดมามันมันเดินกันเยอะเลย
แล้วเพื่อนพี่โน่เขาซื้อไหมเขาอุดหนุนเจ๊ไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องถามมึงอย่างนี้
หนูก็อยากรู้ตำรวจเขาซื้อของไหมอ่ะ
นี่แหละพระรู้หมดเธอพูดอะไร
พูดไม่ได้หรอ
ใช่บ้านนั้นตระกูลดีเลิศหมดเลยพ่อแม่ โอ้โหถูกวิธีหมดเลย
หนูแค่ หนูแค่จะถามว่าตำรวจซื้อของเจ๊ไหม
เนี่ยก็ ก็ถือปืนกันทั้งนั้นเลยที่บ้าน
โหจังเลยเนี่ย ฮะ
นี่แหละพระจัดสรร
อืม วันนี้มีแต่น้ำเย็นนะเจ๊ไม่มีน้ำหวานนะ
อืม
เพราะว่าเราต้องเว้นสลับช่วงนะแล้วให้กินน้ำหวานบ่อยๆไม่ได้เนาะ
เธอไม่ต้องเลยเลยเงี้ยบ้านตระกูลดี
หรอเจ๊
ตำรวจมาเต็มเลย
หรอ
ถือปืนมันด้วย
หรอ
เขาพูดกันว่าเอาเรื่องจริง
เจ๊เหนื่อยไหมเอ้ยเพื่อนเพื่อนพี่โน่เขาเหนื่อยไหมเขามาทุกวันเลยอะจ้ะ
ไม่เหนื่อยหรอก
ไม่เหนื่อยหรอ
นี่แหละพระจุนเจือบ้านเราอ่ะ
อ๋อ
ช่วยเหลือบ้านเราอย่างเต็มที่เลย
อืม
ใครพูดไม่ดีเดี๋ยวก็เป็นอัตโนมัติ
หนูอ่ะสงสารและเห็นใจเพื่อนพี่โนดมากเลยนะจ๊ะนะ
คุณเป็นใครอ่ะ
อ้าวอ้าวคุยกันดี
บ้านเรารู้เรื่องดีหมด
ๆหรอ
สิลุงทิศ
อืม
ตำรวจมานั่งกันเต็มเลย
เจ๊รักใครมากกว่ากันเพื่อนพี่โนดที่เป็นตำรวจหรือว่าหรือว่าพระสงฆ์
ไม่ต้องมาถาม
อยากรู้ว่ารักใครมากกว่ากันน่ะ
นี่แหละพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยจะไปคุยให้ให้พวกตำรวจเขาจะยิงคนเนี่ย
ตำรวจยิงพระสงฆ์เหรอ
เขาจะยิงคนนี่แหละ
อ๋ออ่ะแล้วพระสงฆ์ใช่คนไหมจ๊ะ
ปากไม่ดีอ่ะ
อ้าว
หารู้เรื่องหมด
คุยกันดีๆคุยกันดีๆหนูไปเอาน้ำมาให้เจ๊
อืม ชีวิตบ้านเราเลอเลิศเลยพระช่วยเหลือจริงๆ
เอาจ้ะยื่นแขนมายื่นแขนมารับน้ำจ้ะ
อืมเพลงเพราะเพลงเพราะ
จ้ะยื่นแขนมารับแก้วน้ำ
เอ้ย พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน พระสงฆ์จัดการหมดเลย
อ่ะระวังหลอดจิ้มตาจ้ะระวังหลอดนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ
เจ๊จุกเจ๊วาสนาเนี่ยเป็นจริงในบ้านหมด พระทำกางเขนให้ดูหมด
เอาเพิ่มไหมขนมปังเพิ่มไหม
เธอจะไปเอาที่ไหนอะ
หนูซื้อมาเยอะเนี่ยเจ๊จุกยืมเงินหนูมาเนี่ย
หรอ อุ้ยเขาจะยืมเงินแต่ได้ไง
เขาบอกว่าเขาเงินไม่มีแล้วเขาซื้อปลาส้มหมด
บ้านฉันเต็มเลยชีวิตจริงเป็นเป็นคนดีงามเลยพระสงฆ์จัดการหมด
หรอ อ้าวทำไมเมื่อกี้เจ๊จุกเขามาบอกว่าเขาไม่มีตังค์ยืมเงินตังค์หนูเนี่ย
โอ้ยเขาไม่พูดอย่างนี้เราเธอแต่งเรื่องมันโดยอัตโนมัติ
จริง โอ้
เรารู้เรื่องดีหมดเลยพระสงฆ์
เขายืมหนูจริงๆ
เขานั่นแหละเลย เขาไม่ยืมเธอหรอกบ้านฉันพ่อแม่ตระกูลดีทั้งนั้นเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเจ๊จุกมาเดี๋ยวหนูจะทวงเจ๊จุกแล้ว
อืมไปทวงเถอะโดนแน่เลย
เออ ใครจะทำอะไรหนูล่ะ
เขามีปืนทั้งนั้น
เจ๊จุกมีปืนเนาะ
เอ้ยเพื่อน เพื่อนเจ๊เราที่อยู่ที่บ้านนี่แหละมากันเต็มที่
โอ้ยเจ๊จุกเป็นบุคคลอันตรายเหรอเนี่ย
ไม่ได้อันตรายเธออย่ามาเผลอเผลอพูดอย่างนี้นะ
อืมอืม
พระรู้เรื่องหมด
โอ้ งั้นขนมปังอีกก้อนหนึ่งหนูแบ่งออกไปให้เจ๊จุกได้ไหมจ๊ะ
เนี่ย อืม
หรือว่าเจ๊หรือว่าเจ๊ต้อยจะทานจ๊ะเอาไหมเอาอีกก้อนไหม
อืม แล้วเธอไปซื้อตรงไหนมาเนี่ย
ไปซื้อที่ตลาดมาเลยจ้า
ชีวิตจริงบ้านฉันไม่ใช่อย่างนี้
เอา
พี่โนบิดานายพี่ศักดิ์รู้เรื่องกันหมด
ในความฝันเนี่ยหนูไปซื้อมาเนี่ย
เดี๋ยวก็ไม่เป็นจริงนะ
เอา
พระพูดกับเราอย่างดีเลยเพราะเราเป็นคริสตัง
โอ้ยพระก็พูดกับหนูเหมือนกันหนูก็เป็นคริสตังเหมือนกันเจ๊
ไม่ใช่หรอกหน้าตาอย่างเธอ
โอ้ย
พระพระพูดกับเราอย่างรู้เรื่องหมด
พระเขาก็พูดกับหนูรู้เรื่องเขาบอกหนูสวยอ่ะหนูเป็นคาทอลิกอ่ะ
เออ
อ้าวเจ๊เดี๋ยวก่อน
อย่ามาแต่งเรื่องนะบ้านฉันศักนินรัตดาววัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
เดี๋ยวจะเอากระจกให้เจ๊ดูว่าใครสวยกว่ากัน
ไม่ดูโคตรเธอหรอก
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยพระสงฆ์พูดจุนเจือกับเราเลยนะเขาไม่รู้จักคนเนี่ย
โอ้
โอ้ยเขาจะพูดให้คนฟังเยอะเลย
พูดว่าอะไรจ๊ะ
เขาให้คนมาแอบยิงอ่ะ
เอาอีกแล้วไปดีกว่าเราไปทวงเงินเจ๊จุกดีกว่า
<laughs>
ฟังเพลงไปเจ๊
อย่าไปทวงพี่สาวเราพี่สาวเราในไส้ไม่เป็นหนี้ใครเลยอยู่บ้านนะโอ้ยตระกูลดีหมดเลย
ทวงสิ หรอ
ตำรวจมากันนั่งกันเต็ม
เนี่ยทวงค่าขนมปังซื้อขนมปังให้เจ๊กินเนี่ย
โอ้ยเธอพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนสาดแข้งไปหมด
โอ้ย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 
บ้านฉันเป็นคนมีเงิน
โอ้โหเงินเจ๊อยู่ไหนอะ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
เงินเจ๊อยู่ไหนจ๊ะ
ก็ถือปืนอย่างนั้นเลยเอ้ยอยู่บ้านขายของเต็มเลย
เงินเจ๊อยู่ไหน แล้วเงินเจ๊อยู่ไหนอะ
เฮ้ยมีกันละกัน
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
ถามทำไมล่ะ
หนูอยากรู้
ปากอย่างนี้พระก็ไม่ไม่สนใจหรอก
ใช่ที่อยู่ใต้หมอนไหมเนาะ ใช่ไหมเนาะ
นี่แหละสันดานคนน่ะที่พระจัดสรรด้วยอัตโน
อย่า อย่านะ โอ้
เดี๋ยวเป็นเลิศเลยนะเนี่ย
โอเคโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวจะขอ อนุญาตไปดูฝนฟ้าข้างนอกที่ตกหนักเหลือเกิน
ไปดูไกลหรือเปล่า
ไม่ไกลจะออกไปดูหน้าบ้านเดี๋ยวจะไปดูเจ๊จุกหน่อยว่าเป็นยังไงมั่ง
เออ โอ้เขาไม่ทิ้งเราหรอกนะ
อืมเขาไม่ทิ้งเจ๊หรอก
ชีวิตจริงเขาดูแลเจ๊กันหมดเลย
จ้าโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
เพราะที่วัดก็รู้บ้านเรามีกี่คนยังไง
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
บอกจะมาแต่งเรื่องแบบนี้ก็จะฆ่าคนนั่นแหละ
ใครจะมาฆ่าหนูเจ๊
เอ้ยมีตระกูลพี่โนดทั้งนั้นเลย